นายธนพล วณิชย์ถนอม นายเพียรวิทย์ รอบรู้
มืดน่ะ หนูอยากได้อะไรจากนายก
แบบว่าอยากให้ นายกตั้งใจบริหารบ้านเมืองเพื่อทำให้ประเทศเราเจริญขึ้น
แล้วถ้า ทหารของชาติหนูให้กำลังใจยังไงคะ
ก็ รู้สึกว่า อยากเป็นกำลังใจให้ทหารครับบอกว่าสู้ๆที่ผมมีวันนี้ได้ผมอยู่สงบสุขตอนนี้ไปรับรางวัลได้เพราะว่าพวกพี่ทหารเนี่ย ไปต่อสู้ที่ชายแดนทำให้ เออเขาไม่สามารถลุกลามมาถึงนี่ได้ ขอบขอบคุณพี่ทหารนะที่เป็นรั้วของชาติ ที่ไปรบกับที่ เอาใหม่ ขอบคุณพี่ทหารนะครับที่เป็นรั้วของชาติยอมเสียสละเพื่อประเทศชาติเสียสละเพื่อทุกคนแม้แต่ผมเองที่ไปรับรางวัลได้ก็เพราะว่าพวกพี่ทหาร ไปเป็นรั้วของชาติของประเทศชาติครับ
อ่ะ
ขอให้พี่ๆทหารสู้ๆนะครับ
แล้วหนูภาคภูมิใจดนตรีไทยยังไงครับ
รู้สึกว่าดนตรีไทยเป็นเสียงของบรรพชนครับการที่ผมได้บรรเลงดนตรีไทยก็เหมือนได้ สืบทอดสายธารแห่งกาลเวลาที่บรรพชนได้ส่งทอดมาในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจนมาถึงผมคนนี้ ผมก็ จะส่งให้คนรุ่นหลังต่อไปครับ
ขอให้หนูมีความสำเร็จนะ ชอบ สิ่งใดเกี่ยวกับดนตรีขอให้มีความสำเร็จในด้านนั้น แล้วก็อนาคตข้างหน้าทางดนตรีขอ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปให้ไกลที่สุดรู้นะครูเป็นแค่ครูคนหนึ่งหนูต้องเจอครูเยอะรู้นะขอให้หนูไปใน จุดที่อยากไปไปถึงจุดหมายรู้นะขอเจริญรุ่งเรืองโชคดีขอบใจมาก